หลังจาก EP ที่แล้วนะครับที่เราได้ขึ้นรถลงเรือกันมานะฮะรวมทั้งไนท์เอ็นดูโร่กันด้วยนะครับ เราก็ได้มาถึงเมืองโพนสวรรค์จนได้ฮะในเวลา 3-4 ทุ่มโดยประมาณนะครับ วันนี้นะฮะเราจะพาทุกท่านเดินทางไปที่อนุวงศ์ครับเส้นทางจะเป็นยังไงบ้างจะลำบากเหมือนเดิมอีกไหมไปลุยกันเลยฮะ เริ่มต้นวันก็ฝนตกกันเลยฮะ <laughs> ตอนนี้เอารถมาจอดหลังโรงแรมนะครับผมก็กำลังขี่ไปหน้าโรงแรมฮะ ผมก็ลืมไปนะว่าที่นี่เขาขับกันเลนขวานะผมก็ออกมาเลนซ้ายกันนี่ฮะเกือบโดนสอย <laughs> แต่เช้าเลย วันนี้เราจะไปทางดินกันนะครับผมก็จะเป็นเส้นทางใหม่นะฮะเป็นทริปสำรวจเส้นทางอีกแล้วนำโดยเนเบลแล้วก็ช่างเก่งเหมือนเดิมครับ
ทางเมื่อคืนที่ลุยมาก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันมืด ตอนนี้ติดลื่นนิดๆ อ๋อ ถ่ายแล้วไม่ค่อยมีสมาธิเลย
มันก็โชคดีหน่อยตรงที่ว่าพอเราเข้าทางดินมานะครับฝนก็เริ่มเบาบางลงฮะทำให้เส้นทางวันนี้ไม่ลื่นมากนะครับก็จะทำความเร็วได้ดีหน่อยฮะแต่แน่นอนครับ <laughs> หลังจากที่ขี่ที่เรามาประมาณ4วันแล้วเนี่ย เราไว้ใจอะไรไม่ได้เลยฮะเพราะว่าแรกๆก็จะดีนะหลังๆมาก็เอาอีกแล้ว
มีหินด้วยครับ โอ้โหทั้งหินทั้งโคลน โอ้โห ไม่เคยเจอครับทางอย่างนี้ เอาแล้วจะทำยังไง มองอะไร หลบหน่อยเด้ เฮ้ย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  เฮ้ย ขยับตูดแก้วไป
มันเหมือนกับว่าฝนตกไม่เยอะนะฮะโคลนมันก็เลยจะมีบ้างบางจุดครับก็ถือว่าดีเลยฮะ อากาศก็เย็นสบายนะครับขี่ไปฝนปล่อยๆวิวก็สวยฮะวันนี้ก็เริ่มต้นได้ดีอยู่ครับ <laughs> จะดีอีกนานแค่ไหนไม่รู้ ขี่กันมาสักพักหนึ่งครับก็ถึงหมู่บ้านแล้วฮะ แน่นอนครับสูตรเดิมครับแวะเติมความอบอุ่นกันหน่อยฮะ <laughs>
พักเติม ความสดชื่นสักนิดหนึ่ง <laughs> วิวฮะ นี่มันเขียวดีจริงๆเลย ก็ป่าเขาเยอะนะครับไม่เหมือนบ้านเรานะโอ้โห แทบไม่มีแล้ว นี่ เอาแล้วพักเสร็จก็มาต่อครับ
พอออกจากหมู่บ้านครับทางก็จะเริ่มขึ้นเขาแล้วฮะ ทางก็จะเป็นดินสลับกับหินไปเรื่อยๆนะครับผมบวกกับความลื่นของฝนที่ตกลงมาปรอยปลายนิดหน่อยนะฮะ ก็เอาเรื่องอยู่พอสมควรครับ แต่ที่ว่าขึ้นเขามันก็คือขึ้นเขาจริงๆครับ <laughs> ขึ้นแบบไม่ต้องเถียงเลยนะคือมันไม่มีทางลาบเลยอ่ะมันขึ้นอย่างเดียวขึ้นยาวๆ ไม่รู้จะขึ้นไปไหนมากมาย
โอ้ แม่เจ้า เอากันต่อฝนตกครับ วันนี้ปิดชิวหมวกกันน็อกก็ไม่เห็นอะไรเลยต้องเปิดชิวแล้วก็ ฝนก็เข้าตาด้วย เลยต้องรู้สึกลำบากหน่อยๆฮะ ทางโอเคแล้วสนุกเลย ถ้าไม่มีความลื่น แบบนี้นะก็สนุกมาก ปวดแขนแล้วเนี่ยหลายวันละ วันนี้กล้ามเนื้อรู้สึกว่าร่างกายนี้เริ่มล้าแล้วครับ แขนนะคุมก็ไม่ค่อยอยู่บางทีก็จะมีหลุดโค้งบ้างเลย
ทางมันเป็นหินลอยก้อนใหญ่ๆนะครับสลับกับดินนะฮะมันก็ ไม่ลื่นมากครับแต่ว่ามันก็สะดุดหินได้นะ ก็อันตรายอยู่พอสมควรครับ หลังจากเราดันดอยมาสักพักหนึ่งฮะก็มีทางแยกแล้วก็แยกไปทางใหม่ครับ
วันนี้มาทางใหม่ครับ ดูเส้นทางใหม่ว่าเป็นยังไง ไหนเบลบอกไม่เคยมา จริงๆแต่ละเส้นที่ผ่านมาก็คือถ้าจะไม่เคยมาอยู่แล้วแหละ โอ้โชคหน้าไม่ได้กับเห็นเลยทั้งโชคหน้าโชคหลัง แข็งไหมครับผม โมโชคมาเป็นแบบกึ่งวิบากกึ่งทางเรียบนะ เจออย่างนี้เข้าไปนี่โอ้ ยาก ดูน้ำตกครับ น้ำตกนิดๆหน่อยๆ แจ๋ว <laughs> นู่นครับน้ำตกไกลๆนู่นโอ้ แจ๋ว
หลังจากพักดูวิวกันเสร็จครับแล้วก็มาลุยกันต่อฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงขึ้นเขาอีกแล้วครับขึ้นยาวๆฮะหินก็จะก้อนใหญ่กว่าที่ผ่านมาเยอะเลยครับ
โอ้ข้างๆเป็นหน้าผาสวยเลย โอ้
เนี่ยนะครับขี่ไปก็เสียวหัวไปฮะกลัวอะไรมันหล่นใส่หัวเหมือนกันครับ มันจะเป็นผาแบบหน้าผาตัดๆเลยนะฮะก็ถ้าหินมันกลิ้งลงมาหรือกิ่งไม้มันหล่นลงมาก็เรียบร้อยครับ ฝังอยู่แถวนี้ไปเลยฮะ
เลาะตามไหล่ผาครับตอนนี้
ผมก็จะขี่ชิดขวาไปเลยนะครับเพราะว่ากลัวอะไรมันร่วงลงมานะ ต่อให้ด้านขวาจะเป็นเหวก็ตามครับแล้วก็ ต้องระวังทั้งสองฝั่งเลยฮะ
ข้างหน้าเป็นไร โอ้ แจ๋วโอ้ ของจริงสวยมากครับ โอ้ เป็นผนังภูเขาเลยนะ
สำหรับเส้นทางในวันนี้ครับก็ถือว่าดีกว่าวันที่ผ่านๆมาเยอะเลยฮะเพราะว่า อากาศดีเนาะแล้วก็วิวสวยครับทางก็พอไปได้ครับไม่ได้ยากจนเกินไปไม่ได้เสียเวลามากครับก็จัดว่าเยี่ยมอีกวันนึงครับ แต่สงครามยังไม่จบครับ
ยาวๆเลย
ด้วยความที่ตอนนี้โช้คหน้ารถผมนะครับน้ำมันเริ่มซึมแล้วนะฮะซีลก็น่าจะรั่วแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะขี่ยากอยู่ครับกับทางหินแบบนี้นะฮะ มันจะสะเทือนครับต้องเกร็งข้อมือหนักๆเลยฮะจะเหนื่อยกว่ารถคนอื่นเป็นพิเศษครับ
มันชะลอไม่ได้ฮะ ชันนะเนี่ย เอาอีกอ่ะ จัดไป โอ้ โอ้ แม่เจ้า
แม้หินมันจะไม่ใหญ่มากนะครับแต่ความรู้สึกของผมตอนนี้มันเหมือนกับภาพนี้ฮะ
มา โอ้ เก่งจนปวดข้อแล้วเนี่ย <laughs> แม่ง โอ้โหมีน้ำไหลด้วย เอา ไป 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 โอ้
เรามาดูช่างเก่งบ้างครับ
หินมันเยอะมากนะเดี๋ยวปลายทางนี้จะเป็นก้อนใหญ่เลย เอาเรื่อง <laughs> ดันเนินหินต่ออีกนะครับมาเรื่อยๆเลยจนถึงขึ้นมาข้างบนนี่นะ ก็ทางก็ดีขึ้นนิดหน่อย โอ้เอาเรื่องเหนื่อย เจอหมอกแล้วสูงมากนะ โอ้ยแต่อากาศมันดีครับ โอ้ยเส้นนี้แนะนำจริงๆน่ามามากๆฮะ
เอาจริงๆถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะกลับไปซ้ำอีกครับแต่ขอเป็นหน้าหนาวแล้วกันนะ
สวยเลยอ่ะฟอง ไป ยังเป็นหินอยู่ฮะตอนนี้กิโลเมตรที่71แล้ว จากปั๊มน้ำมันที่เติมมาในเมืองนะ เวลา บ่ายโมงครึ่ง หวังว่าวันนี้จะไม่มืดอีกครับ ทางวันนี้ประมาณ100 กว่าโลฮะ หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ประมาณนั้น คือถ้าไม่มีอะไรมาขวางทางอ่ะเราก็ไม่ต้องย้อนกลับนะก็โอเค ถึงเร็วแน่นอนนะ วันนี้เราไปอนุวงศ์นะ
นั่นแหละครับก็ได้แต่หวังว่าจะไม่มีอะไรมาขวางทางนะ
จอดถ่ายรูปดีกว่า หลังจากที่พักกันเมื่อกี้ครับดูเหมือนว่าตอนนี้เส้นทางมันกำลังลงเขาแล้ว แขนอ่อนแรงเหลือเกินผ้าเบรกหน้าหลังหมดแล้วนะฮะตอนนี้ โอ้โหต้นไม้เดียวดาย
นั่นแหละครับหลังจากกระหน่ำรถมาหลายวันผ้าเบรกหมดแล้วครับ
โค้งมาเจอวิวนี้แจ่มเลย โอ้ยเมื่อกี้หญ้าโดนตา โอ้โห สวยว่ะ ภูมิประเทศแปลกๆดีฮะ
และแน่นอนครับในกล้องไม่สวยเท่าของจริงฮะ
ภูเขาลูกนั้นสวยมาก กำลังลงเลยต้องเบรกจอดถ่ายเลยฮะ ข้างหน้าเป็นบ้านเมืองแล้ว ไม่รู้ตรงนี้คือจุดไหนนะ ไปต่อ
เราขี่ลงเขามาได้ไม่นานครับก็เจอหมู่บ้านแล้วฮะก็ต้องพักกันหน่อยครับ
อนุวงศ์เหลืออีกประมาณชั่วโมงกว่าๆครับจะถึง ตอนนี้แวะพักที่บ้านหลวงพันไซนะ กินเฝอกันก่อน ทางก็จะประมาณนี้ นี่บ้านหมู่บ้านท่ามกลางหุบเขาเลย โอ้โหอากาศดีเวอร์ ลำใหญ่ หลังจากแวะพักมานานเลยนะครับนานมากชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมง 4:10แล้วนี่ แวะไซแบร์นะฮะ เราเดินทางต่อ เหลือ20 กว่าโลครับ
แม้จะเหลืออีกแค่20กว่าโลจะถึงอนุวงศ์นะครับแต่เส้นทางก็ไม่ได้เป็นมิตรกับเราเท่าไหร่ฮะ
โอ้ยลื่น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  ฝนจะตกตอนไหนเนี่ย อ้าวหนีไม่พ้น ภูเขาสูงที่เราเห็นมาไกลๆนะ แหลมเปี๊ยบ เนี่ย เอาแล้วลุยน้ำ เอ้า <laughs> อะไรของมึงเนี่ย ไอ้เก่งหลอก แม่งจะลงอยู่แล้ว <laughs> แมงเข้าตา
ในจังหวะที่จะลุยน้ำเมื่อกี้นะครับพอดีตอนแรก ด้านขวาเป็นสะพานแต่ว่าเห็นรถเกตมันบังทางอยู่นะฮะแล้วก็เห็นท้ายรถของเนเบลแวบๆว่าขึ้นจากน้ำนะครับ แต่จริงๆผมตาฝาดไปเองฮะ <laughs> เกือบไปแล้วฮะถ้าเก่งไม่เรียกก็เรียบร้อยครับลงไปกับน้ำ
กิโลเมตรที่ 86 ลอยไปด้วยหินอีกแล้ว โอ้โหโอ้ ลื่นนะครับ ทางเงาเงาเลย ดันเนินกันต่อ
ขี่ไปขี่มามันเหมือนจะไม่ใช่20กว่าโลแล้วฮะ <laughs> อย่างที่เขาบอก20กว่าโลนี่มันไม่มีอยู่จริงแล้ว
เดี๋ยวน้ำจะ
แล้วก็ผ่านทุกเส้นทางทุกสภาพเลยนะฮะจน เย็นๆแล้วครับก็ได้ออกมาสู่ทางหลักสักทีนะฮะ
ลื่นลื่น นี่คือหมอกในเวลา4 โมงกว่าเกือบ5 โมงครับ โอ้ เย็นสบาย
ใช่ครับไม่มีใครบอกว่าเราต้องข้ามเขาอีกหนึ่งลูกอีกนะฮะ <laughs> โอ้โห
โอ้ย โห สุด สุดจริง โอ้โห โอ้ โห <laughs> พูดอะไรไม่ออกอะ ตอนนี้เวลา 4:50 ครับเกือบ5 โมง โอ้ยกำแพงภูเขา ของจริงสวยมากครับสวยกว่าในกล้องเยอะเลย โอ้ไม่เคยเห็น หาดูไม่ได้เลยเนี่ย Death Stranding มากๆ ชิบหายแล้ว รถบรรทุกติดฮะ
สถานการณ์ตอนนี้ก็คือ
โอ้
รถบรรทุกคันข้างหน้านะครับไปต่อไม่ได้นะครับติด แล้วก็กำลังถอยลงครับ โดยขณะที่ด้านหลังผมก็มีรถบรรทุกอีกคันหนึ่งอยู่ครับผมก็อยู่ตรงกลางฮะของจริงคือจะแคบมากๆนะครับ นี่เป็นมุมกล้องวายก็เลยดูกว้างหน่อยฮะ
ยังไงเนี่ย
ผมสังเกตเห็นเหมือนเขาหยุดนะครับคันข้างหน้าผมก็เลยรีบแซงไปก่อนเลยฮะ มันเป็นจังหวะที่กดดันมากๆนะครับไม่ใช่บ้านเราด้วยนะแล้วก็สื่อสารกับเขาไม่ได้นะก็ไม่รู้เขาเป็นคนยังไงด้วยนะ ของจริงคือสภาพมันแคบมากครับแล้วก็บีบทั้งหน้าทั้งหลังไหนจะด้านข้างอีกนะฮะ แซงออกมานี่ก็เหมือนได้เกิดใหม่นะฮะตอนนี้ <laughs>
โอ้ยลงลงลง ลื่นลื่น ยืนดีครับ เยี่ยมว้าวมาก
แล้ววิวสวยๆระหว่างทางมันก็ช่วยทำให้ผมได้ผ่อนคลายได้เร็วดีเหมือนกันครับ
ครับ โอ้ <laughs> เราลงมาข้างล่างแล้วครับเดี๋ยวก็คงถึงแล้ว อันนี้ก็เป็นร้านอาหาร สักอย่างนะครับโอ้โหน้ำแรงมากนะ สีขุ่นๆสวยว่ะ เอาละ รีวิวอีกสักหนึ่งละกัน
แล้วในที่สุดนะครับ เราก็ขี่กันจนมาถึงเมืองอนุวงศ์กันสักทีครับ ได้เข้าเมืองแล้ว และก่อนจะไปหาที่พักที่หลับที่นอนครับเราก็พุ่งตรงกันไปที่ภูหัวโล้นกันครับหมุดหมายที่เราตั้งใจจะมานะฮะเพราะว่าบรรยากาศมันแจ่มจริงๆ
โอ้ ว้าว โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้
แล้วเราก็ขี่ขึ้นมาครับ มาทางนี้ จอดถ่ายรูปแล้วก็ เปิดเขยลาวซะหน่อย ข้างบนนั้นแน่นแล้ว สวยจริงๆ นะแต่วันนี้เลท เป็นบ่ายโมง
โอ้ยจมชิบ เราจะข้ามน้ำกันอีกแล้ว
มือสั่นเลย โอ้